เฮ้ยอะไรกันเนี่ย เฮ้ยเบื่อจังเลยอ่ะ ช่วงนี้เราโดนแกล้งตลอด เฮ้ย บันนี่กับชายเก้าอยู่ไหนเนี่ย ไม่เห็นมาช่วยบ้างเลย นี่นะโดนใช้งานตลอด ต้องเก็บของให้เข้าที่ในห้องนี้เนี่ยโอ้ยฉันละเบื่อจังเลยเนี่ยเฮ้ยใครจะช่วยฉันได้บ้างเนี่ยเฮ้ยอะไรกันเนี่ยพวกมันได้ชอบแกล้งจังเลยอ่ะ ฉันอยากมีลูกน้องจังทำไงถึงจะมีลูกน้องนะเอ๊ะคิดออกแล้ว ในเมืองนี้มีด็อกเตอร์นี่นะไปขอให้ด็อกเตอร์ทำลูกน้องให้ฉันดีกว่า ว้า
Mind&Nat
จับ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 เฮ้ย นี่มัน World Corporation นี่มันใช่ตึกที่ด็อกเตอร์อยู่ปะเนี่ย เอ๊ะแล้วถ้าฉันขอให้ด็อกเตอร์ช่วยบันนี่กับฉันก็จะโกรธฉันไหมเนี่ย ฉันว่าก็ไม่โกรธบ้างไปติดต่อด็อกเตอร์ดีกว่า ด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์
เอ้า ว่าไง โมโนคุมะ
เอ้พอดีว่า ฉันอยากได้ลูกน้องอะด็อกเตอร์
โอ้ยถ้าอยากได้ลูกน้องละฉันเตรียมให้แล้วเจ้าอยากได้ลูกน้องแบบไหนล่ะ แผนการร้ายต้องเกิดขึ้นอีกแล้วเจ้าหมีมันไม่รู้หรอกว่าฉันแฝงแผนการร้ายเข้าไว้ในลูกน้องของมันด้วย
เฮ้ยด็อกเตอร์กระซิบอะไรคนเดียวเนี่ย
เปล่าไม่มีอะไร
พอดีฉันอยากได้ลูกน้องที่มีสีขาวกับสีดำมา
สีขาวกับสีดำเหรอ ไม่มีปัญหาเดี๋ยวฉันจะช่วยจัดการให้รอตรงนี้แป๊บหนึ่งละกันนะ
ได้เลยด็อกเตอร์
เดี๋ยวฉันกลับมานะ
โอเคจ้า เย้ด็อกเตอร์ทำลูกน้องให้ฉันแล้วดีใจจังเจ๊เจ๊เจ๊ระหว่างนี้ทำอะไรกันดีนะ เฮ้ยนั่นมันน้ำนี่เซเว่นปั๊บเอ้ยกินน้ำดีกว่าเงียบยี่ตรงนี้มีน้ำด้วยน้ำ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 เออตู้ดิมีน้ำเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อันแรกน้ำพัสไม่รู้จักแฮะน้ำโชกอันนี้รู้จักคล้ายๆน้ำโค้กเลยแล้วก็เซเว่นป๊อปที่บ้านมีแต่เซเว่นอัพ
เจ้ามีทิ้งโจทย์ที่ท้าทายมาให้ข้า ทำลูกน้องเหรอเอ้ยมันเป็นงานที่ยากนะแต่ว่ามันก็ไม่เกินตัวความฉลาดอย่างข้าหรอก <laughs> ว่าแต่ข้าไม่ทำให้เจ้าหมีฟรีๆหรอก เดี๋ยวข้าจะทำลูกน้องให้แต่ว่าก็จะแฝงไปด้วยความชั่วร้ายคราวนี้แหละข้าก็จะได้ครองเมืองยิงนกหนึ่งนัดเอ๊ะยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวนั่นก็คือได้ความเชื่อใจจากเจ้าหมีแล้วก็ได้ตัวก่อการร้ายไปป่วนความวุ่นวายในเมืองด้วยว่าแต่โจทย์เจ้าหมีคือให้สร้างตัวที่เป็นลูกน้อง ลักษณะคล้ายๆเจ้าหมีเหรอ เอ๊ะเหมือนฉันจะมีอยู่ในแคตตาล็อกนะ เดี๋ยวขอไปเลือกดูแป๊บหนึ่งจะปั๊บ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 นี่ไง เจอแล้วหนึ่งตัว นี่เจ้า venom ขาว เป็นไง venom สีขาว สบายมาก ตัวนี้เนี่ยไม่โหดน่ารักมากว่าไอ้เจ้า venom ครบตกโตเจ้าหมีมันขาวดำเหรอ เอ๊ะฝั่งนี้มีอยู่ในสต็อกอีกตัว เดี๋ยวขอไปดูแป๊บหนึ่ง เจอแล้ว มาเจ้า venom อย่าสู้กันดิ นิ่งไว้ทั้งสองตัว อย่าเพิ่งต่อสู้ เดี๋ยวข้าจะให้เจ้าไปก่อกวนในเมือง ก่อกวนบันนี่กับชายเก้าเลย <laughs> ฮ่าว่าแต่เจ้าหันตูดทำไมเนี่ยหันกลับมาหันกลับมาขบดกตูถ้าอย่างนั้นเอาสองตัวนี้ไปมอบให้เจ้าหมีกันเลยดีกว่า พอเจ้าหมีเชื่อใจว่าเป็นลูกน้องแล้ว คราวนี้แหละเราค่อยหักหลังทรยศเจ้าหมี แล้วก็ครองเมืองซะ ว้าไปกันเจ้า venom
อันนี้น้ำเป๊ปซี่ มันมีแต่น้ำเป๊ปซี่นี่นะ อันลงมาด็อกเตอร์ป๊อปเปอร์อันนี้ไม่รู้จักแฮะ แล้วก็น้ำโจ๊ก ปกติมีแต่น้ำโค้กงงหมดเลยนี่อ่ะ นั่นด็อกเตอร์กลับมาแล้ว
เป็นยังไงบ้างเจ้าหมีชอบหรือเปล่า
เย้เย้เย้ชอบมากเลยด็อกเตอร์เฮ้ยนี่เจ้า venom สีดำกับสีขาว ต่อไปจงเชื่อฟังฉันให้ดีนะ ดูสิ เข้ากับบาดาคุมะมากเลยนะ ขอบคุณมากนะด็อกเตอร์
ไม่มีปัญหาขอให้สนุกกับการมีลูกน้องนะว้า
ขอบคุณมากด็อกเตอร์ เดี๋ยวไปอวดบันนี่กับชายเกิลดีกว่า <laughs> ไป เจ้าสองคน ตามข้ามา เดี๋ยวลูกหลง
ชายเกิลชายเกิลชายเกิลวันนี้บันนี่มาบ้านชายเกิลชายเกิลชายเกิลวันนี้บันนี่กระโดด
เอ
กระโดดกระโดดกระโดดวันนี้กระบีกระบวยเอ๊ะ
อ เอ้ยวันนี้ทำไมเธอดูอารมณ์ดีจังเลยอะร้องเพลงมาหาฉันแต่เช้าเลย
ก็วันนี้เจ้าหมีทักบันนี่มาบอกว่าวันนี้เจ้าหมีจะมาหาด้วยแหละ
โอ้ยชายก็ดีใจจังเลยอะเจ้าหมีไม่อยู่หลายวันมากเลย
นั่นน่ะสิไม่รู้ไปไหนเนาะเห็นบอกมีอะไรจะมาอวดด้วยโอ้ยตื่นเต้นสงสัยซื้อไก่มาฝากบันนี่ชวนเลย
โอ้โหย โอ้โหหายไปนานขนาดนี้ต้องมีไก่ให้เธอเยอะแน่เลยน่ะ
ว้าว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 
เธอดีใจใช่ไหมบันนี่
ใช่โฆษณาฮอน <laughs> โอ้ยดีใจดีใจดีใจว่าไง
บันนี่ ว่าแต่ตอนนี้เธอไม่หิวเหรอหรือว่าจะรอไก่จากเจ้าหมีน่ะ
หิวมากเลยฉันว่าจะไปกินไก่ที่ร้านลุงนะแล้วเดี๋ยวนัดเจ้าหมีไว้ที่ร้านลุงแหละเราไปกินไก่กันก่อนไหมชายเกิ
เอ้ยก็ดีนะฉันเลยอยากเห็นของที่เจ้าหมีจะเอามาโชว์จังเลยน่ะ
ล ขึ้นรถฉันมาเลย เจ้าหมีจะโชว์อะไรหรอ
เธอคิดว่าอะไร
ฉันว่าไก่แน่นอนไก่100
ไก่ 100ตัวเหรอ
ตัวเลยดอกเด็กดอกเด็ก
เฮ้ยหรือว่าเจ้าหมีจะมีอะไรมาอีกอ่ะ
ไม่รู้แฮะสงสัยมีเซอร์ไพรส์ที่ดีกว่านี้ฉันว่า
เอ้ยฉันว่าต้องมีของขวัญมาให้ฉันด้วยแน่เลยอะ
ชายเกิลคิดว่าอย่างนั้นเปล่า ไม่น่ามีอ่ะบันนี่ได้คนเดียวแหละ
ไม่หรอกเจ้าหมี
บันนี่ได้คนเดียวบันนี่ได้คนเดียวบันนี่ก็ได้
ชายก็ต้องได้ด้วย
เดียว
บันนี่น่ะ
บันนี่ได้คนเดียว
โหยเดี๋ยวรอดูเลยละกันฉันอยากได้เหมือนกัน
ไอ้ชายเกิลเธอนี่เหมือนเด็กอ่ะอยากได้ไปหมดอ่ะเป็นไอ้ด้วยอ่ะด้วยไอ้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 ด้วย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 โอ้ยเจ็บ
โอ้ยเธอก็อยากได้นี่นะ ไอ้บันนี่เธอนั่นแหละ <laughs>
จะลุงช่วยด้วยก็ลุงเอ๊ะลุงไม่อยู่นี้
ลุงทำกับข้าวอยู่หลังร้านหรือเปล่าบันนี่
โอ้ยหัวแตกโดนตีหัวเมื่อกี้ดูดิเลือดตกยางออกเลยโอ้เจ็บลุงมันนี่เจ็บ
โอ้ย เอ้ยบันนี่เธอร้องอะไรเยอะแยะฉันตีเบาๆเองแต่เลือดเธอออกเยอะจังเลยน่ะ
ฮ่า บันนี่เจ็บอ่ะฮ่า
เอ้ย
บันนี่ใจเก้า
เฮ้ย
เฮ้ย
เสียงอะไรเนี่ยเฮ้ยเสียงเจ้าหมีนี่เฮ้ยไปดูเจ้าหมีกันดีกว่าไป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 
เสีย งคุ้นๆเอ้ย อยู่ข้างหน้าร้านแน่เลย
โอ้เจ้าหมีอุ้ยตัวอะไรข้างหลังด้วยเนี่ย
โอ้ยใช่ อะไรเนี่ย
ไงล่ะลูกน้องฉันเองซับซับจับจับ
โอ้โหเจ้าหมีสุดยอดไปเลยตัวอะไรเนี่ยโอ้โห
โอ้ โหลูกน้องเจ้าหมีดูหน้ายังโหดเลยอะ
ว้าวว้าวว้า
เว้ย
วอะไรกันเนี่ยโอ้ยก็ทะเลาะกันแล้วเจ้าหมีเจ้าหมี
โอ้ย บันนี่
ไอ้พวกแกจะรออะไรกันเนี่ย
โอ้
เฮ้ยทำไมอยู่ดีทะเลาะกันเอ้ยนี่เป็นลูกน้องเจ้าหมีจริง
ว้ายเอาเจ้าหมี
ไอ้
หรือเปล่าเนี่ย
แล้วทำไมมาทำร้ายฉันเนี่ย
เฮ้ย
เอ้ยอะไรกันเนี่ยเจ๊เก้าโอ้ยโอ้ยหยุดหยุดใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นโอ้ยอย่าทะเลาะกันทะเลาะกันอย่าทะเลาะกันโอ้ย
เดี๋ยว บันนี่เธอระวังโดนลูกหลง
โอ้ยวันนี้ไม่กลัวหรอกลูกลงอ้าวหยุดแล้ว
อุ้ย เฮ
ไป้
ย
โอ้ย
เจ้าหมี
ไอ้แล้วพวกแกมาทะเลาะอะไรกันตรงนี้เนี่ย
หุยนี่มันลูกสมุนเธอจริงปะเนี่ยเจ้าหมี
โอ้ยเจ๊เก้า
เฮ้ย
โอ้
ว้าย
ยเจ๊เก้าอะไรกันเนี่ยคุมมันไม่อยู่แล้วว้าย
เอ้ยบันนี่
ว้ายนี่มันต้องเป็นแผนของด็อกเตอร์แน่เลย
เฮ้ยชายเกิลเมื่อกี้ฉันได้ยินเจ้าหมีบอกว่าอะไรด็อกเตอร์ด็อกเตอร์นี่แหละ
บันนี่ เจ้าหมีบอกว่ามันเป็นแผนของด็อกเตอร์หรือว่าลูกสมุนของเจ้าหมีมาจากด็อกเตอร์กันแน่เนี่ย
เฮ้ย ฉันก็คิดว่าอย่างนั้นเจ้าหมีโดนด็อกเตอร์หลอกแล้วแหละเฮ้ย
แล้วเจ้าหมีก็เกิดไม่ได้ด้วยอะตายอีกแล้วเนี่ย
โอ้ยตายเถอะเฮ้ยเราต้องไปช่วยเจ้าหมีนะนำเจ้าหมีส่งโรงพยาบาลก่อน
ใช่ใช่ใช่อุ้ยแต่เมื่อกี้ลูกสมุนฮะ
เฮ้ย ตัวอะไรดำๆตรงนั้นอะมันยึกยักยึกยักอยู่ฉันเห็นอยู่ชายเกิล
เอ้ยนี่มัน venom ลูกสมุนเจ้าหมีนี่นะ
จริงด้วย
เฮ้ย
เฮ้ยฝั่งนี้มีตัวสีขาวด้วยชายเกิลอ้าวนั่นไงชายเกิลเธอโดนลูกหลง
ฝั่งนู้น อ้าย ฉันโดนลูกหลงไปแล้วบันนี่เธอหลบไว้นะอย่าโดนลูกหลงแบบฉัน
โอ้ ยบันนี่หลบ บันนี่หลบบันนี่หลบอุ้ยอ้าย
เอ้ย
โอ้ย
โอ้ย
ที่แท้เจ้า venom พวกนี้ก็คือลูกสมุนของด็อกเตอร์นั่นเองโดนส่งมาป่วนเจ้าหมีนะเจ้าหมีไม่น่าไปเชื่อใจคนแปลกหน้าได้อย่างง่ายดายอย่างนี้เลย โอ้ยทำไมตัวสีดำถึงตายเนี่ย
ใช่ฉันว่ามันต้องไม่ภักดีมันจัดการกันเองแน่เลยอะ
เฮ้ยดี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 มันจะได้สร้างความปั่นป่วนกันเองชายเกิล
โหยแต่ว่ามันมีแค่2ตัวเพราะฉะนั้นตอนนี้มันก็ยังเหลืออีกตัวหนึ่งอะดิมันจะไม่สร้างความปั่นป่วนกันเองแล้วแต่มันจะสร้างความปั่นป่วนให้เมืองเรา
เฮ้ย จริงด้วยชายเกิลเฮ้ยชายเกิลเธอโดนยิงนะไอตัวสีขาวมันยิง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยฉันหลบแป๊บเอาอาวุธแป๊บ
หลบมาชายเกิล นี่แน่นี่แน่ยิงมันยิงมันจัดการมัน
เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ยบันนี่เหลือเลือด10เองอ้ายบัน้นี่โตนอีกแล
โอ ยนี่นี่นี่ เฮ้้ยชายก็จัดการให้โอ
ว โอ้ยชายเกิลไม่รอดอ่ะพี่ไม่ได้นะเราต้องรีบจัดการแล้วคราวนี้เราจะได้ไปจัดการด็อกเตอร์สักทีเจ้าด็อกเตอร์นี่ตลอดเลยฉันว่าไม่ได้การแล้วเราต้องเอาคืนให้ได้เอ้ยบันนี่ได้เกิดแล้วบันนี่ได้เกิดแล้วเดี๋ยวหลบหลังต้นไม้ก่อนชายเกิลเธอคลานเข้ามาได้ไหมเนี่ย
้ย ให้ฉันขาดไม่ได้เลยตอนนี้กระดูกกระเดี่ยวฉันพังไปหมดแล้วเธอต้องชุบชีวิตให้ฉันแล้วแหละ
โอ้ยตายเถอะ ชายเกิลพร้อมนะบันนี่จะชุบแล้วนะครับวิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามา
ว้ายหลบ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 ก่อนแป๊บหนึ่ง
จัดการเจ้า venom สีขาวกันนี่แน่
เฮ้ย
ว้ายโดนคู่
บันนี่จังหวะนี้ฉันว่าต้องนิวเคลียร์แล้วแหละ
ได้งั้นชายเกิลเธอนอนนิ่งๆเลยโอเคเปล่าฮึบปั๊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 บหลบนิวเคลียร์ใช่ไหมชายเกิล
ได้เลย ใช
ได้เลย3
่
2 1ไป
โอ้
นี่แน่ นี่มันคุ้มไหมเนี่ยชายเกิลที่เรายิงนิวเคลียร์ไปเนี่ย
อย่างน้อยมันก็ตายไปแล้วนะ
เย
เย้้
ต่อไปนะตาด็อกเตอร์แน่นอน